สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับในช่องช่างอ๊อฟ Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาพบกับแบงค์ร้อย รุ่นเก่านะครับ ที่มีการ รับซื้อนะครับถึงมูลค่าใบละ แปดแสน บาทนะครับ อันนี้ฟังไม่ผิดนะครับ ใบละ แปดแสน บาทนะครับ ไม่ใช่ สิบ ใบ ไม่ใช่ร้อยใบนะครับ แต่เป็นใบละ แปดแสน บาทนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น รูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นี่นะก็จะเป็นแบงค์ที่ไม่เก่ามากนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้นชินกันอยู่แล้ว พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของรูป สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ มหาราชนะครับ นี่นะ เชื่อว่าทุก เชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็คงจะเคย ใช้ผ่านมือกันมาไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับแบงค์รุ่นนี้นะฮะ นี่นะครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับ นี่นะพอดี ผมไป เจอพี่ท่านหนึ่งนะครับ พอดีเมื่อเช้าแกโทรมานะครับ เป็นพี่ ที่อยู่เชียงรายนะครับ แกบอกว่ามีคนมาขอซื้อแบงค์ร้อยแกนะครับ เป็นรุ่นรุ่นแบบนี้นะครับ รุ่นพระเจ้าตากสินนี่แหละครับ รูปด้านหลังนะฮะ เขาบอกเขาจะให้ ใบละ แปดแสน บาทนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เอาแบงค์ร้อยนะครับ ขึ้นมาเทียบไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าให้ดูสัญลักษณ์ ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ว่าจะมีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับเขาบอกให้ดูตรงนี้นะ เลขตรงนี้นะครับ ต้องเป็นเลขอาราบิกนะฮะหนึ่งร้อยตรงเนี้ยต้องเป็นอาราบิกนะครับ ไล่ลงมาเป็นลายไทยตรงนี้นะครับ ก็จะต้องเป็นสีแดงนะฮะ จุดนี้นะฮะแล้วก็จุดต่อไปก็ให้ดูตรงนี้ จะต้องเป็นบ้านในสมัย กรุงธนบุรีนะนี่ตรงนี้นะฮะ และจุดต่อไปก็ให้ดูตรงนี้ครับ ให้สังเกตดูที่พระเจ้าตากสินนะครับ ต้องอยู่ตรงกลางแบงค์นะครับ แล้วก็ต้องมี มือซ้ายนะครับ ก็ต้องถือดาบนะฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ศิลปะวัฒนธรรมสมัยกรุงธนบุรีนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเขียนว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด นะฮะ ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อย ยี่สิบห้า นะครับ เป็นตัวเลขไทยนะครับ มีตราครุฑแล้วก็มี เลขไทยนะครับ หนึ่งร้อย กำกับตรงนี้ ตรงนี้เลขอาราบิกนะฮะ นี่สำหรับด้านแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านต่อไปกันเลยครับ อันนี้นะครับ นี่คือจะเป็นจุดพีคแล้ว เริ่มเข้าจุดพีคแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้องเป็นดอกบัวสีแดงนะครับ ตรงนี้อันนี้คือด้านหน้าละนะฮะ เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างที่เราคุ้นชินกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น เลขอาราบิกนะครับหนึ่งร้อยนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบสีชมพูก็ต้องเป็นสี่ สี่จุดนะครับหนึ่งสองสามสี่นะนี่นะ จุดนี้ที่ผมลืมข้ามไปหนึ่งจุดนะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับก็จะมีแถบตรงนี้อีกให้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต้องมีเจ็ดขีดอีกนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับแล้วก็เริ่มเข้าจุดที่สำคัญแล้วนะ ให้ดูตรงนี้ครับ นี่ครับรหัสตรงนี้ครับเขาบอกว่า แบงค์ที่เขารับที่เขารับซื้อนะฮะ ใบละ แปดแสน บาทนะครับ เลขหน้าเนี่ยนะครับอันนี้ให้ดูมุมขวาล่างนะครับเลขหน้าจะต้องเป็นเลขเจ็ดนะฮะ แล้วก็ต้อง ตัวที่สองครับต้องเป็นตัว A A ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งของผมไม่ใช่นะ นี่นะ ให้พี่ๆน้องๆทุกท่านเทียบไปพร้อมๆกันเลยนะอันตัว ตัวเลขตรงนี้ไม่ต้องดูฮะอันนี้คือตัดไปได้เลยฮะนี่ครับ เรากั้นไปเลยเราเราดูแค่ จุดแรกเนี่ยนะครับตัวนี้ต้องเป็นเลขเจ็ด กับตัว A นะฮะ นี่นะครับถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดมีตอนนี้ก็เตรียมเฮเลยนะฮะ นี่นะฮะอันนี้คือจุดแรกนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่จุดต่อไปนะ นั่นคือตรงนี้ครับ มุมซ้ายบนนี่แหละฮะ ตรงนี้จะต้องเป็นเลขเจ็ดไทยนะครับ ซึ่งของผมก็เป็นเลขเจ็ดเอ้เลขหนึ่ง ก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันนะแล้วก็ ตัวหนังสือพยัญชนะไทยก็ต้องเป็นพอพานนะซึ่งของผมก็เป็นขอไข่ ก็โอ้โห ของผมไม่ถูกนะแต่ถ้า ของพี่ๆน้องๆท่านใดเป็นพอพานแล้วก็เฮนะครับเฮให้ลั่นเลยฮะ เขาบอกว่าเป็นแบงค์ที่รับซื้อ มีมูลค่าการรับซื้อถึงใบละ แปดแสน บาทนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็อยากจะมาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับว่า ซื้อขายกันอย่างมีสตินะครับพี่น้อง เพื่อที่เราจะไม่ได้เป็น เหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาการันตีนะครับว่า มีการรับซื้อถึงใบละ แปดแสน บาทจริงหรือไม่นะครับอันนี้ก็ คือมาย้ำมาเตือนพี่ๆน้องๆนะครับให้ซื้อขายกันอย่างมีสตินะครับก็ คงจะเห็นข่าวกันตามรายวันนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีนะครับหรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ มีการหลอกกันทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกอะไร call center นะก็ใช่นะฮะ หลอกลงทุนนะครับหลอกซื้อสินค้าต่างๆนะครับ นี่แหละ ก็จะมาในทุกรูปแบบนะก็อยากจะให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รู้เท่าทันนะครับสแกมเมอร์อะไรก็ ว่ากันไปแล้วครับ นี่นะฮะ ก็อยากจะมา เตือนกันแบบพี่น้องเตือนกันนะครับ นี่นะ สำหรับแบงค์ร้อยที่เขาบอกว่ารับซื้อใบละ แปดแสน บาทครับ เดี๋ยว อี พี นี้ผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ